Bitch อะโอนไว้พวกที่สนิทกูไม่คิดจะไว้ใจบอสกูเป็นพวกลิสหล่อสวยและโอนไว้ ระวังแล้วกันจะติดใจอะฮะ
Like nigga Harlem อะ what you gonna do โดนพวกขี้อิจฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไรก็ยมมาทูตกูมาแบบบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy yeah I'm calling not string เลยเฮ้ยคิดแพ้ยังไงมึงมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้เหี้ยฮาเลมไม่จี you know what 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 I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความนั้นไรกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้ปีนขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไปไอ้สัส
เอ้ยเอ้ยคาริเซ่มีเป้า คาริเซ่ส่วนกู silver fake แก๊งมีแต่ killer เบสแก๊งฮาเลมใน FiveM กูแบบว่า winner กูเคลียร์แก๊งขยะเน่าใน Tinder ว่าไงขยะเปียกกูจับหัวมึงในฮีเลอร์จากกะโหลกแบบกรึกเปล่าเธอมี nothing feel และฟีดข่าวสะกิดกูทำไมน้ำหน้าแบบมึงคงได้แค่ปากกูอยากจะเข้าไปซัดและปิดชีวิตมึงฉีกกระดาษไม่ต้องจัดงานศพกูเผามึงหมดโศกนาฏกรรมขนาดดินกับไฟที่เท่าของมึงยังโคตรจะดำก็เปรียบมึงเหมือนกับพวกสลีดฟอร์มเฟียแบบฟาไฟกูซัดมึงคอตกกันหลังหักไปเฟิร์สไซกูมีขนาดนี้ลองไปถามเมียมึงชอบไหมกูมากันถึงจุดนี้ฮาเลมมีแต่คนกั้งใครกูพร้อมจัดเหมือนดวงอาทิตย์ที่มันกำลังจะเจิดจ้ามึงเจอกับฮาเลมแนะนำมึงก็อย่าพลาด
Like nigga Harlem อะ what you gonna do โดนพวกขี้อิจฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไรก็ยมมาทูตกูมาแบบบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy yeah I'm calling not string เลยเฮ้ยคิดแพ้ยังไงมึงมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้เหี้ยฮาเลมไม่จี you know what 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 I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความนั้นไรกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้ปีนขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไปไอ้สัส
เข้ามาไอสัตว์ จัดให้พร้อมเสิร์ฟเปิดด้วยหมัด มาหมู่หรือเดี่ยวโถไอเสี่ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูตัด ชุบกันไม่ทันหรอกไอสัตว์ หน้าที่ตึงๆลองทะลึ่งเดี๋ยวมาเชเข้าไปสับและกูสับเขาที่หน้า เคยเห็นหรือยังตอนที่พวกกูบ้าๆเห็นพวกมึงติ่มกูอยากจิ้มเอามากๆบอสมินไนท์พร้อมสมุนหัวมึงหมุนเลยถ้ากล้าคือมึงเสี่ยวกันมากๆ
แรป feel แบบแรปมึง sad อย่า act ดิไอพวกเด็กขี้แค้นเด็กแว้นเด็ก sad อีกอ้อตอนที่พวกกูแรปก็แรปหาตอน sad ตอน act กูเหมือนกับแจ็คและแม็กกู bad นี่พอดีว่าพวกกูเซเลบแล้วไม่ยังคุยกับพวกกระจอกเบาๆหน่อยเขาวินเธอเดี๋ยวหัวกระสุนโดนลุยอีดอกไม่ในกูสั่งเข้าขนาดที่พวกมึงน่าจะปอดแสลงไม่ในลำชิดกับเอาไว้ดีจำว่าอีฮอกันคือความคิดที่ควรจะบอกอะ
Like nigga Harlem อะ what you gonna do โดนพวกขี้อิจฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไรก็ยมมาทูตกูมาแบบบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy yeah I'm calling not string เลยเฮ้ยคิดแพ้ยังไงมึงมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้เหี้ยฮาเลมไม่จี you know what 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 I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและ